เอ๊นู่ไก่มา เอ้าป่าเมียมาแล้วพี่เสือ เดี๋ยวปอแกไปจ่ายใหญ่แล้วจ่ายใหญ่มันเอิดเลย พี่เสือไม่มานานมากเลยเออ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 เนี่ยปอเปิดเร็วมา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 ข้ามมาลูกมาข้ามมาข้ามมาเร็ว
ไปอยู่พี่เสือมา
ข้ามมาเร็วข้ามมาเร็ว
เสือมาเร็วมาเร็ว
ข้ามมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วเนียวเนียวเนียว
เร็วไหม
พี่เสือ
เนี่ย
มาเร็วเร็วเร็วเก่งเก่ง
<laughs> พาเมียมากันเออนู่เมียเมียมันไม่อ่านข้าวมา
อ๋อพี่เมียไม่เข้า
เมียไม่เข้า
เอาลูกมา
อ่ะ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 กิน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 
เอาลูกมาเนียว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 
ข้ามมาลูกมาข้ามมาเร็ว
เข้ามาจ้ะ ไม่ปือไม่ปือบ้านนี้อบอุ่นมามาเร็ว
เร็ว <laughs> กินได้ อียอไม่มานานแล้วคือที่ว่าไม่มาครับเขามันรำคาญไอ้ใจใหญ่พอมาพอมาถึงไอ้ใจใหญ่มันเฮา อืม มันชวนรบ วันก่อนมีน้องอ่าหลานแม็กกับออโต้แม็ก นครออโต้แม็กไม่วะเออจำชื่อไม่ได้เขา อ่าให้ผีเสื้อกินอยู่ ถึงก็มาบอกว่าเออผีเสื้อแบบบอกเขาว่าเสื้อมันหน่อยใจใช่ไหม <laughs> เออ น้องไม่ต้องออกไปลูกมานี่มา ข้ามาลูกกินให้อิ่มกินให้อิ่ม เออแต่ว่ามีคนดูแลเสื้ออยู่ครับ ทีนี้สงสัยว่า กินตึงอย่างเรียเลยนี่ตึงมา เออ อ่ะกินน้ำกัน เออ กินให้อิ่มนะลูกนะ
ตักให้ถ้วยเลื่อน ถ้วยมันเลื่อน
อืม เอาเอาลองตาไปตั้งลำเปื้อน
ไม่ให้ถ้วยเลื่อน
<laughs> นางน้องเฉยเลยน้องเมีย เมียเฉยเลยเนาะ ไอ้ยะ อ่ะกินให้อิ่มกินให้อิ่ม เหนื่อยจังเหรอ อืมน่าเอ็นดู น้องเฉยเลยเนาะนี่เขาเก่งมากเลยนะเขาจะเดินตามหลังกันตลอดเลยไปไหน ไปเสื้อป่าเมียมากินข้าวแล้ว เดี๋ยวไปเสื้อก็กลับ อืม กินให้อิ่มลูก นาง น้องเชื่ออะไรนี่ อือ น้องเชื่ออะไรครับ กินได้ลูก อืม เดี๋ยวพอเขากินเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับไปครับ พอเสื้อคือ อย่าไปแย่งเมียแล้วนะเออเอิร์ดแล้วเสื้อเอิร์ดแล้ว อันนี้น้องมากินอันนี้น้องมากินอันนี้มา น้องกินอันนี้ลูกอ่ะ อ่ะน้องกินอันนี้นะน้องกินของผีเสื้อแทนเออน้องกินของผีเสื้อแทนเสื้อเอิร์ดนี่ นี่ทำพอได้จังนะ เอ๊ะ โอเค เอ๊ะตอนนี้แบตโทรศัพท์เก๋หมดครับลืมชาร์จไป วันนี้ใต้โทรศัพท์ถ้าว่าตอนเดียว มันดับไปก็แสดงว่าโทรศัพท์แบตหมดนะครับ จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะ น่าเลยนี่ปีเสื้อไม่มา เออ เพราะว่าเดินมารอบที่แล้วบอกเดินมาตั้งชายใหญ่มันเฮา ตึงก็เลยเสื้อก็เลย มันเป็นมาแบบว่า อ่ารักรักความสงบอะครับไม่ชอบทะเลาะกับใคร มันก็เดินผ่อน แต่แต่นี่คืออ้วนนะ นี่ไม่ได้พร้อมเลยนะ เอ๊ะ น้องหลานแม็กเขา เจ้าของร้านร้านแม็กอะครับ อยู่ ตรงกันข้ามกับ ซอยซอยร้านผมนี่แหละเยื้องๆกัน นครถ้าจำไม่ผิดนะชื่อร้านออโต้แม็กตรงเนี้ยนู่นไปจากการกูกว้าง เขาจะเป็นคนเดียวรักมากเหมือนกัน ไปใช้บริการได้ครับร้านแม็กครับ กินกันจังปะ ไอ้จ้ะไอ้จ้ะ กินตัวเดียวได้อย่ารบกันนะลูกนะ นี่น้องเจ๋อ โอเคกันนั้นเดี๋ยวตัวซับเบ็ดมัดผมผมก็ปิดตัวซับก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเบอร์คอยอัปเดตให้เรื่อยๆแต่เดี๋ยวก็คงจะน่าจะแต่เดี๋ยวนอนสักปักมั้งหรือว่าไม่นอนไม่รู้ <laughs> โอเคครับ